กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะฮะหลังจากหยุดไปนะครับก็แจ้งแจ้งไปแล้วนะครับแจ้ง เอฟ ซี ไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าพระใหม่ๆนั้น หมดนะครับผมก็เหลือแต่เก่าๆที่ลงไปแล้วนะฮะส่วนใหญ่นี่ต่อกันไม่โดนนะครับอันนี้ก็จะถือว่า ยังไม่ถึงขั้นที่ว่ารวมฮิตติดมือนะครับเพราะ ถือว่าคือมาถามกันเยอะแต่คือยังราคายังไม่โดนกันผมก็ดึงๆไว้ก่อนนะครับยังไม่อยากรีบขายขาดทุนนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แต่ก็เดี๋ยวศุกร์เสาร์นี้พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางแล้วฮะออกตลาดพระออกงานประกวดนะครับหาเงิน ไปซื้อของใหม่นะครับ เอฟ ซี ก็เลยนี่ฮะเอาของเก่ามั่งใหม่บ้างนะครับปะปนกันนะครับ คลิปนี้เอามา รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม คือ พรุ่งนี้เดินทางไม่ได้ทำคลิปแน่นอนนะครับ เอฟ ซี แล้วพระก็ไม่มีด้วยนะครับก็น่าจะอาจจะวันเสาร์เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะมาดูกันแล้วครับ เอฟ ซี ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่านี้เคยลงแล้วนะครับตะกรุดนะครับ ตะกรุดนี่ฮะถักลาย จะเรียกว่าลายอะไรดีอะ นึกไม่ออก <laughs> ลายเชือกธรรมดานะฮะลายเรียบๆนะฮะลายเกี่ยวอย่างนี้นะครับผมเก่าปึ๊กเลยนะครับเนี่ยมีมีอันนี้ ทองแดงเก่าตะกั่วหุ้มทองแดงนะครับเป็นสองกษัตริย์นะครับผมผมซื้อมาเนี่ยผม ก็ต้องกะตีสายพิจิตรอะนะครับผมหลวงพ่อเงินหลวงพ่อโพอะไรประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี นะเพราะเขาเข้าตำรานะครับเข้าตำรานะครับนี่ฮะ รักแดงเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะรักแดงนะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ เอฟ ซี ชอบชอบก็ทักมาได้เลยนะครับผม อีกอันนึงโอ้โหเหนียวเลยอันนี้นะครับผมเพราะซื้อมาแรงสุดๆเลยนะครับซื้อแพงสุดวันนี้คงต้อง อาจจะเสมอตัวก็ต้องยอมแล้วนะฮะแต่ผมก็เปิดไว้แพงนะผมเปิดไว้หมื่นอัพนะฮะ ดอกนี้นะครับ ตะกรุด ลงไปแล้วในสองคลิปเนี่ยอันเนี้ยนะครับตะกรุดเอ่อ หลวงพ่อเรืองนครไทยนะฮะยาวเจ็ดนิ้วนะครับผมตะกรุด คู่ชีวิตนะฮะเนี่ยรักแดงแป๊ดเหมือนกันนะฮะ ถักลาย ตะเข้ขบฟันนะครับ เอฟ ซี นะฮะทักกันมานะฮะเผื่อราคาโดนกันนะครับวันนี้ หาตังไปหมุนซื้อของใหม่นะฮะจากในงานประกวดนะครับตะกรุดทองแดงฝาบาทนะครับผมตะกรุดคู่ชีวิตนะครับผม อันนี้ติดรางวัลนะครับมีมีรางวัลนะครับอันนี้โบแดงนะครับโบแดงอ่า โบแดงเลยนะครับนี่นี่ นะฮะโบแดงนะครับผมให้ดูแป๊บเดียวพอนะฮะ มีพระที่ติดรางวัลหลายรายการเลยนะฮะเกือบทุกรายการนะครับ แล้วก็ องค์นี้ หลวงพ่อกวยโอ้โห เอฟ ซี ทักมาเยอะมากนะฮะบอกโอ้โหท่านแสบ อาจารย์แสบผมอยู่ อันนี้เลยนะผมอยู่ ชัยนาทเลย บอกตรง พิมพ์นี้หน้า ได้พิมพ์หน้าได้เนื้อได้ทุกอย่างได้หมดเลยแต่ข้างหลังไม่เคยเห็นนะครับไม่รู้ออกที่ไหนนะครับเออ บอกโอ้โห เอาแค่รักแค่ชอบราคาเบาๆได้ไหมว่างั้นนี่นะ <laughs> โอ้โหซื้อมาแรงเลยครับเนี่ย นะเนี่ยเนื้อเน่าๆเลยนะครับเนี่ย ศิลปะสุดยอดเลยนะครับเป็น หนุมานนะครับเก่าบึกนะฮะ ราคาที่ นั่นไว้ไม่ได้จริงๆนะครับตีนะฮะเนื้อผงน้ำมันนะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ย เก่าเอาแค่ความเก่านี่ก็แหมเนาะ คุยกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเอาแค่ความเก่าเนี่ยนะครับผม ติดโบแดงด้วยนะครับผม นะครับผม ก็ไม่รู้นะฮะกรรมการก็พิจารณาไปแล้วนะครับบอกว่า ใช่นะฮะบอกว่าใช่ของหลวงพ่อกวยนะครับดูจากเนื้อหาความเก่านะฮะ บอกว่าคือหลวงพ่อกวยเนี่ยสร้างกัน เยอะนะเขาบอก ก็ ผมฟังไม่ไม่หมดนะฮะ <laughs> ที่เขาอธิบายแต่ละพิมพ์แต่ละนี้อย่างอย่างองค์เนี้ยอ่าองค์นี้ยังไม่เคยลงนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อันนี้เป็นรางวัลที่สองนะครับ เอฟ ซี ครับรางวัลที่หนึ่งขายไปแล้วนะครับอันนี้เป็นรางวัลที่สอง นะครับเนี่ย เป็นสมเด็จรัศมี นะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำตาลเนี่ยออกเนี่ยนะเนี่ย นะครับ ที่หนึ่งก็สวยกว่านี้นะครับผมอันที่สองนะครับ ที่สองน่าจะนั่นๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ทักมาให้กันได้นะครับขอรูปขออะไรกันได้นะครับ เอฟ ซี ครับ ฮะ อันนี้ผมแหมว่าจะ ขอเอารูป ที่วันนั้นไว้มาให้ดูไม่เป็นไรนะฮะผมเซฟรูปที่วันนั้นไว้ ประวัติความเป็นมาของพระพิมพ์เนี้ยนะสมเด็จ พิมพ์เล็บมือเนี่ยนะครับ ถ้าใครจะดูอะไรไงก็ทักมาได้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ อันนี้ก็โบแดงนะครับผม สมเด็จพิมพ์เล็บมือเนี่ย ครับผม นะฮะโบแดงนะครับ ไหนดูแล้วอาจจะให้ดูกันไม่นานนะครับแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บนะฮะ เอฟ ซี เนี่ย ครับ ถามกันเยอะนะแต่ว่าผม จะซื้อมาแรงไปหน่อยนะครับผมวันนี้ก็มา แต่ละองค์มีราคาในใจก็ว่ากันมาเลยวันนี้นะครับ ถ้าไม่ขาดทุน นะครับก็แบ่งกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนี่ยหลวงพ่อพลอยเนี่ยพระชัยหลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรมนะครับผมเนี่ย โอ้เนื้อเขียวปัดเลยนะส่วนตัวผมเล่นพระหล่อเนี่ยผมว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย นี่ฮะใต้ฐานเนี่ยกระแสโลหะความเก่า โบแดงนะครับเนี่ย มาถามกันทุกองค์จริงๆนะครับผมเปิดราคาไปก็ บางคนก็ ต่อแบบ เราขาดทุนนะ บางนั่นก็มันไม่มีกำไรนะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยอย่างเงี้ย หาไม่ใช่ง่ายที่แบบถูกใจสวยๆ คมๆนูนๆอย่างนี้นะฮะเก่าๆขนาดนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ หลวงพ่อเอมเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย ซื้อมาเพราะคิดว่าน่าจะถูกใจ เอฟ ซี ก็จะ สู้ราคากันอะไรกันนะฮะแต่ว่า ไม่โดนนะครับผม ครับ หล่อเก่ามากๆเลยหล่อเก่านะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเดิมนะครับนี่หลวงพ่อเดิมเนี่ยครับผมเนี่ย พ่อเดิมเนี่ยโอ้โหนี่เหนียวมากนะฮะ ถามกัน บางท่านบอกล้อถูกหวยนะฮะ <laughs> เออสงสัยหวยไม่ถูกแล้วนะครับเงียบกันไปเลยนะบอกล้อถูกหวย <laughs> นะครับ เอฟ ซี นะฮะไม่ว่ากันนะครับผมนี่พ่อเดิมนะฮะ พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ บี นะฮะ พิมพ์ บี นะครับ นี่ส่วนใหญ่จากงานงานกำแพงนะฮะส่วนใหญ่งานกำแพงนะครับ น่าจะเป็นงานกำแพงทั้งหมดเลยหรือเปล่านะ ที่เหลือเนี่ยนะครับอ่ะพญาเต่าผมเห็นถามกันมาในคลิปนะผมก็บอกไปแล้วนะเบอร์โทรแล้วก็ให้แอดไลน์มานะครับผมนะฮะ ตอนนี้กระแสที่ถามกันมาอีกเรื่องเลยที่ว่าบ่อยๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับการออกขายพระตามตลาดพระต่างๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เต่านะฮะพญาเต่าเรือนพระเงินนะครับ เนี่ยนะฮะ โบแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องการขายพระอะไรต่างๆนะ แล้วก็นี่ พิมพ์นิยมพ่อข้างนะฮะ ก็โบแดงเหมือนกัน นะครับโบแดงนะครับ นี่ เนี่ย พิมพ์นิยมพ่อข้างนะครับ ก็ดูกันไปแล้วนะฮะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็มา จอบเล็กนะฮะอันนี้มาใหม่นะครับติดที่สามนะครับผม ติดที่สามนะฮะพิมพ์แข้งติดนะครับผม ที่สามเลยนะฮะองค์นี้นะครับผมแสดงว่าหนึ่งกับสองนี่น่าจะสวยมากนะครับผม อันนี้เขาพระเขาดูเหมือนกับ เก่าเก็บตกหมกไปหน่อยนะครับผมยังมีคราบไข่เขียวๆคราบอะไรแบบดูนั่นนะฮะ เนี่ย ครับ หนึ่งสองเขาน่าจะสวยกว่าอยู่แล้วนะครับผม ที่สามนะครับผม นะ ที่สามนะครับบีจีที่สามจากงาน กำแพงเพชรที่ผ่านมานะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายนะครับมีได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมท่ามะไฟนะครับท่ามะไฟหลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่จีวรถี่นะครับผมนี่ฮะ นานๆจะเจอนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยแล้วนะฮะสำหรับแท้ดูง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะอันนี้ก็โอ้โหสไตล์เราโบราณก็มีตำหนินิดนึงนะครับ ได้มาล่าสุดวันนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ได้มาล่าสุดวันนี้เลยนะครับ ท่ามะไฟนะครับหลวงพ่อเงินท่ามะไฟ ทักกันมาได้นะครับวันนี้ ไม่ขาดทุนโดนกันแน่นอนนะครับราคานะฮะหาเงินไปหมุนนะครับไปซื้อของใหม่งานประกวดนะครับผมเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีงานประกวดหลายงานนะครับ มีทั้งที่ชัยภูมินะครับผม ที่ วัดหลวงปู่ศรีนะครับตาคลีนะครับสี่แยกช้างนครนายก แล้วก็อะไรอะ บางกันทิพย์บางกะปิ นวนครนะครับบิ๊กซีโอ้โหเยอะมากเลยงานประกวดนะครับสี่สี่ห้างานนะครับสี่ห้างานนะครับก็เลือกกันเอาแล้วกันนะครับผมนะ เรื่องที่ เอฟ ซี ทักกันมาบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องการออกขายพระนี่แหละครับที่ผมจะแนะนำอีกอย่างก็คือเริ่มบอกไปก็การออกงานประกวดเนี่ยมันก็ทำให้เรา เอ่อเจอลูกค้าที่หลากหลายกว่าเดิมนะเพราะงานประกวดเนี่ยคนจะมากันจากหลายหลาย หลายพื้นที่นะครับผมนะฮะแต่ส่วนหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีต้นทุนนะฮะการออกไปท่องยุทธจักรเนี่ยเขาเรียกว่าจรยุทธ์นะฮะเขาเรียกว่าพี่น้องแผงจรยุทธ์นะฮะเวลาออกไปเนี่ย จรยุทธ์น่าจะมาจากคำว่าจอมยุทธของหนังจีนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะเพื่อนพ้องน้องพี่แผงจรยุทธ์นะฮะ ก็คือว่าเตรียมใจไว้เลยนะฮะหนึ่งค่าน้ำมันเนี่ยเราต้องมีอยู่แล้วนะครับ สองค่าโรงแรมนะก็คิด บวกลบคูณหารกันนะว่าเราออกไปเนี่ยพระเรามั่นใจไหมว่าเออเราจะขายได้นะครับคุ้มค่าน้ำมันคุ้มค่าเดินทางไหมนะครับไหนจะค่าโต๊ะอีกงานประกวดเนี่ยส่วนใหญ่ตามรอบนอกเนี่ยก็น่าจะประมาณสามร้อยนะครับถ้าตาม ตามงานอย่างเช่นใหญ่ๆอย่างศูนย์ราชการอะไรอย่างเงี้ย เขาก็น่าจะประมาณสี่ร้อยนะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมผิดพลาดต้องขออภัยนะครับผม นะฮะ อ่า นั่นแหละครับ เราก็ต้องคิดคำนวณกันให้ดีนะฮะการออกงานประกวดหรือออกตลาดพระต่างจังหวัดเนี่ยก็คือเราจะได้ประสบการณ์นะครับ คือได้เล่นหลากหลายแนวได้ดูว่าเออเขาเล่นหาอะไรกันซื้อขายอะไรกันได้เปลี่ยนหน้าพระได้ ซื้อขายแลกเปลี่ยน ได้สัมผัสกับ คนซื้อคนขายกันโดยตรงเลยนะครับซื้อขายกันโดยตรงนะครับไม่เหมือนกับเราขายใน Facebook ขายใน Facebook ข้อดีก็คือว่า เวลาเราเข้าไปตามกลุ่มต่างๆเนี่ย นะฮะ มันก็จะไปเจอคนที่ที่ต้องการซื้อพระเลยแหละ ความคิดของผมนะ คือถ้าเขาชอบนะครับนะฮะ เขาต้องการซื้อเลยถ้าเขาเห็นโพสต์เรานะครับถ้าโพสต์เราไม่ถูกปิดกั้นหรือว่าอะไรนะครับส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็เวลาออกไปนอกสนามเขาซื้อพระจากในสนามเนี่ยมาขายทาง Facebook เนี่ยจะดีกว่านะได้นะจะได้ราคาดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับเท่าที่ผมรู้นะ นะครับก็มีหลายรูปแบบนะหลายกลุ่มนะครับลองเข้าไปดูกันเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนอะไรใน Facebook นะครับ เอฟ ซี ใน Facebook เนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับแค่คุณมีพระคุณถ่ายรูปมีโทรศัพท์ก็โพสต์ลงได้เลยนะครับบางกลุ่มเขาก็ให้ไลฟ์สดอะไรเงี้ย ก็ทำไปนะครับพอเรามีลูกค้าจากในกลุ่มแล้วเนี่ย เราก็ แอดเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วก็โพสต์ขายหน้าเฟซเราก็ได้นะครับผม มันมันก็ไม่ ผมว่าไม่ยากนะไม่ยากแต่เราต้องมี ความพยายามนะทำไปแล้วก็อย่าไปท้อนะครับผม นะฮะ แล้วการขายใน Facebook เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบทำงานอย่างอื่นได้ไปด้วยนะฮะบางคนมีงานประจำหรือค้าขาย นะฮะทำงานประจำก็โพสต์ขายตอนเที่ยงได้นะเลิกงานห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยก็โพสต์ได้นะครับแต่ถ้าเราออกมาขายพระอย่างที่บอกถ้าเราไม่มีทุนนะครับ ถ้าไม่มีทุนสำรองเนี่ยออกมาเผชิญโลกกว้างเนี่ย ผมบอกเลยเลยใช้ทุนเยอะกว่าจับจับทางถูกนะครับผม แต่ไม่แน่หรอกบางคนก็ มีพระที่แพงๆและรู้ราคานะครับฟุกๆไปเจอ คนถูกตาถูกใจนะครับขายพระกันได้เป็นหลักหลายๆหมื่นแสนเป็นแสนหรือว่าเป็นล้านก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็ไม่บ่อยนะครับไม่เกิดไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับผมนะฮะก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะออกมาสู่โลกกว้างนะครับออกจากงานนะครับก็คิดกันให้รอบคอบนะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมก็อยาก ฝากไว้นะครับมันก็มีความเสี่ยงนะครับถ้าเรามีงานทำอยู่ตอนนี้นะงานเรามีเงินมั่นคงอะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆนะ โพสต์เฟซขายไปก่อนนะเอาสองทางนะขายผ้าไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับอย่าไปนั่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมฝากกันไว้นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับแล้วก็เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับหรือว่า add ไปที่ลิงก์นะฮะที่ผมทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ